สวัสดีครับ ผมเดี่ยวว่าที่ร้อยตรีสุรวุฒิหรือในนามที่รู้จักกันนี้เดี่ยวเซเลบบ้านนอกนะครับ เจ้าของพื้นที่บ้านนอกสบายดีฟาร์มแห่งความสุข พื้นที่ที่เรา ทำกันมาเกือบสิบปี กับพื้นที่ฟาร์ม เกษตรนะครับ แล้วก็ ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ที่ทำให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันในพื้นที่ครับ เกือบสิบปีเราทำอะไร หลังจากที่เราไปศึกษาเรียนรู้นะครับ เพื่อได้จะได้เข้าใจจริงๆคำว่าพอเพียงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าวิธีการต่างๆในการที่จะจะเอานำมาปรับใช้นะครับในเรื่องของการเกษตร เราศึกษาจน จนรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับมาทำ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ กลับมาทำในพื้นที่ของตัวเองโดยการที่เริ่มจากสิ่งที่มี นะครับ เรามีอะไรเราก็มาศึกษามันแล้วก็มา มาเรียนรู้พื้นที่จริงๆ เพราะสิ่งที่เรียนรู้ดีที่สุดคือพื้นที่ของตัวเอง ผมก็เลยรู้สึกว่าการได้มาศึกษาพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าการที่จะทำอะไรก็ตามแต่มันต้องดูที่พื้นฐานของตัวเอง ครอบครัวตัวเอง ตัวของตัวเอง แล้วก็พื้นที่ของตัวเอง เมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะขยับทำมัน วันหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่าการที่เราเป็น นักถ่ายทอดเราพูดได้เราสื่อสารได้ ก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำพื้นที่เพื่อที่จะสื่อสารแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่น โดยการเริ่มจากการทำกิจกรรมในชุมชนกับเด็กๆกับเยาวชนและก็คนในชุมชนเอง จากนั้นเราก็เปิดพื้นที่ให้กับคนหลายๆคนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้วิถีวิธีการที่เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต นะครับ วิถีของครอบครัวนะครับ รวมถึงวิธีการที่จะ กลับมาอยู่บ้าน กลับมาทำฟาร์มทำเกษตร หรือว่าจะหารายได้ต่างๆ ทำได้อย่างไรนะครับ นี่คือเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่เราทำ ผมขออนุญาตนำคำสอนของพ่อ เก้าข้อที่เรารู้สึกว่ามันใช่มันตรงมาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ อย่างข้อแรกความเพียร แรกๆมาเนี่ย การที่จะมาลงทำมือเกษตร ทำการเกษตรเนี่ยบางทีไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะหนึ่งเราเรียนจบปริญญา แล้วก็ไปหางานทำทำงานสบายๆใส่สูทผูกเนคไทการที่จะกลับมาทำนาทำไร่ไถนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันต้องมีการพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดคือความเพียรที่ต้องพิสูจน์ให้กับตัวเองว่าเราสามารถทำมันได้ ความพอดี ความพอดีในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่เรามีมันคืออะไร แล้วก็เป้าหมายที่เราวางไว้ให้มันพอดีกับสิ่งที่มันควรต้องเป็นไป บางทีแล้วเราตั้งเป้าหมายสูงเกินไป แล้วก็ทรัพยากรหรือว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย ความพอดีของเรามันเลยอาจจะต้องเอามาวางแผนมามาคิดมาวิเคราะห์ให้ดีว่าพอดีของเราคืออะไร ครอบครัวเรามีอะไร ปัจจัยเรามีอะไร และที่สำคัญคือเป้าหมายมันควรพอดีกับตัวเราเอง ตั้งสูงได้ครับ แต่ต้องรู้จักว่าแค่ไหนสำหรับรู้ตนเอง รู้ตนเองตัวนี้สำคัญมาก ก่อนหน้านี้ เรารู้สึกว่าเราอยากอยากอยากแล้วก็ ไม่เข้าใจเลยว่าตัวเราเองเป็นคนแบบไหนต้องการอะไรมีความสามารถอะไรหรือสามารถทำอะไรได้กับพื้นที่กับสิ่งที่เราเป็นอันนี้การวิเคราะห์ตัวเองรู้ตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเริ่มต้นลำดับแรกๆหลายๆคนมาคิดจะทำนู่นทำนี่แต่ว่าไม่เคยวิเคราะห์เลยว่าตัวเองมีอะไรบ้างนะทั้งปัจจัยทั้งต้นทุนต้นทุนในที่นี้หมายถึงความสามารถของเราเองด้วยต้นทุนทุนทรัพย์ต้นทุนครอบครัวต้นทุนหลายๆอย่างการรู้จักตนเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะเริ่มต้นทำการรู้จักตัวเองเป็นเรื่องที่เราต้องผู้รับและเป็นผู้ให้ อ่า สามสี่ปีแรกผมเองเดินสายอบรมนะหลายคนก็จะบอกว่านักอบรมด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อที่จะเป็นผู้รับรับความรู้รับความเข้าใจหลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้แล้วก็อยากรู้เราก็เลยต้องไปเป็นผู้รับการเป็นผู้รับของเราคือไปรู้จักครูบาอาจารย์เครือข่ายเพื่อนฝูงแล้วก็ไปรู้จัก รับในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเราที่ในเรื่องความรู้หรือความเข้าใจหลายๆอย่างเพราะบางทีเราไม่รู้เราก็ทำลำบาก พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า เมื่อเรารับมาเนี่ยเราก็อยากถ่ายทอดมันคือเป้าหมายอย่างหนึ่งที่เราเป็นได้แล้วก็ทำได้นั่นคือการเป็นผู้ให้ มี คำสัญญากับตัวเองว่าเราอยากจะแบ่งปันองค์ความรู้สิ่งที่เรารู้กับให้กับหลายๆคนให้กับทุกๆคนให้กับทุกๆโอกาสที่เรามีโอกาสในการเป็นผู้ให้นั่นอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เอ่อผมเองเข้ามาอยู่ในชุมชนที่นี่นะครับแล้วก็เป็นเป็นเหมือนเป็นคนใหม่การอ่อนโยนต่อผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนโยนกับคนในชุมชนเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าไม่เช่นนั้นเราแข็งกระด้างไปเนี่ยโอกาสที่เราจะอยู่กับชุมชนมันค่อนข้างลำบากนะครับแล้วอ่อนโยนของเราหมายถึงว่าเราอ่อนโยนกับทุกๆสิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะฮะหรือเป็นธรรมชาติเราควรจะอ่อนโยนแล้วก็รู้จัก ก็เรียกว่าให้ให้เกียรติเขาแล้วก็อยู่กับเขาอย่างอย่างเป็นมิตรนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ว่าข้างในเราอ่ะมันไม่อ่อนแอหมายถึงว่าเราต้องเข้มแข็งแล้วก็มั่นตั้งมั่นในสิ่งที่เราเป็นนะครับเพราะฉะนั้นมันคำว่าอ่อนโยนและไม่อ่อนแอมันเป็นสิ่งที่เราต้อง นะต้องเข้าใจมันแล้วก็ค่อยๆทำมันอย่างอย่างเป็นธรรมชาติจริงข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการพูดจริงหมายถึงว่าเวลาเราเอ่ยปากบอกอะไรไปเนี่ยหรือว่าเรา
พูดจริงทำ
แม้กระทั่งเราคิดและพูด นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระทำฉะนั้นพูดจริงทำจริงบางทีไม่ต้อง ไม่ต้องโม้อะไรเยอะแต่การที่จะลงมือทำจริงให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่เราพูดมันเป็นไปได้ นะครับข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องเป็นเป็นการตอกย้ำหรือว่าผลสัมฤทธิ์หลายๆอย่างที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นของจริงหรือเปล่าในการที่จะต้องพูดจริงและทำจริงด้วย หนังสือเป็นออมสิน อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าองค์ความรู้หลายๆอย่างเนี่ย มันถูกเขียนเป็นตำรับตำรานะครับบางทีการพูดต่อๆกันเนี่ยการสื่อสารมันอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างแต่หนังสือเนี่ยมันจะคงที่เพราะฉะนั้นหนังสือหรือองค์ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราเดินหามันตามหามันแล้วก็ศึกษามันอย่างจริงจัง นะครับองค์ความรู้การสื่อสารแม้เทคโนโลยีในทุกวันนี้จะมีสื่อออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยครับแต่ผมเชื่อว่าหนังสือก็ยังคงความคลาสสิกแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่น่าเชื่อถือแล้วก็น่าสนใจที่เราจะเรียนรู้กับมันด้วยความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่ สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นๆ ซื่อสัตย์ต่อตนเองในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับซื่อสัตย์ต่อคนอื่นที่เราไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ซื่อสัตย์กับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาตินะหลายๆอย่างเราไม่รัดเอาไม่เอาเปรียบใครเราซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราควรต้องทำสิ่งที่เราควรต้องเป็น นะความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆในการที่ต้องทำอะไรสักอย่างไม่ใช่แค่อาชีพเกษตรกรในการการเอาชนะใจตนเอง ข้อนี้เป็นข้อที่เป็นเครื่องพิสูจน์สำคัญยิ่งเลยนะครับว่าเราจะสามารถผ่านก้าวผ่านสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันเนี่ยได้หรือเปล่า การเอาชนะใจตัวเองคือบางทีแล้วเราเหนื่อยเราท้อเราทำทำไปเนี่ยฟาร์มของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เห็นเป็นไปตามที่เราต้องการสักทีสุดท้ายแล้วการที่ต้องพิสูจน์มันคือการเอาชนะใจตัวเองว่าเราจะทำไหมเวลาเราเหนื่อยเราจะลุกขึ้นมาไหมนะข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งครับ และความสุขสุดท้ายที่เราจะอยากจะแบ่งปันนะครับเพื่อจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าการให้การแบ่งปันการให้ความสุขเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆผมกลับมาอยู่ที่นี่ใช้ชื่อคำว่าฟาร์มแห่งความสุข นะครับแล้วก็มีปรับนิดหน่อยเป็นพื้นที่แห่งความสุขที่ร่วมกับกลุ่มเครือข่ายที่จริงแล้วความสุขของคนเราเนี่ยสามารถ ตักตวงได้ทุกเวลาตลอดเวลาเล็กๆน้อยๆความสุขสิ่งหนึ่งที่ทางเราครอบครัวของบ้านนอกสบายดีทำก็คือเรื่องของครอบครัวนะ เราตั้งใจกลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านนอกเนี่ยเพื่อที่จะได้ดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลลูกๆแล้วก็ดูแลชุมชนที่เราอยากอยากจะทำให้เป็น นะสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็คือการ การได้อยู่ร่วมกันทำอะไรร่วมกันนะครับคิดวางแผนมีรายได้ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันแบ่งปันคนอื่นร่วมกันนั่นคือความสุขเล็กๆที่เรามีและตอนนี้เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำกันมาเกือบเกือบสิบปีนะครับพื้นที่ของเรา มันเพียงพอมัน มันพอละสำหรับที่จะทำให้ทุกคนได้เข้ามาอิ่มเอมความสุขกับเราแล้วก็ มาเรียนรู้ในวิถีชีวิตที่เราเป็น ที่จริงแล้วความจะบอกว่ามาสำเร็จไหม ความสุขที่เราได้มันมันสุขสำเร็จหรือยังความสำเร็จผมคิดว่ามันมันไม่อยู่กับที่มันไม่มีเพดานนะครับมันสามารถไปได้เรื่อยๆและความสุขมันก็สามารถตักตวงได้ไปเรื่อยๆอย่างเช่นทุกวันนี้ เราเดินนาเดินไร่การมาทำกิจกรรมได้เห็นสรรพสิ่งหลายๆอย่างมันก็มีความสุขได้การพาลูกมาเล่นน้ำการพาลูกมาดูนามันก็มีความสุขได้เพราะฉะนั้นเรื่องของความสุขมันคือการแบ่งปัน ใครที่อยากจะมีความสุขอยากให้ทุกๆวันมันเป็นวันของทุกๆคน อย่าคิดว่าจากความสุขมันคือความสุขก้อนโตๆนะครับความสุขในแต่ละวันระหว่างทางก็มีความสุข เล็กๆน้อยๆซึ่งมันสำคัญไม่แพ้กันครับ